เป็นแฟนกันก็ต้อง ทำอะไรที่แฟนชอบบ้าง ไม่ใช่ว่าทำแต่ตัวเองชอบนะ แต่เรามาจอดแทนที่เขามานั่งตรงนี้เขาทำมากไม่พอใจใช่ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
พี่น้องมื้อนี้ได้ กะเพราถาดยักษ์พี่น้องอัน มีคนนั้นทักว่าหลายๆคนทักว่าทำไมทำกับข้าวแต่ของตัวเองชอบทำไมไม่ทำให้หมูอ้วนกินบ้างที่หมูอ้วนชอบวันนี้ก็เลยอัน จัดเมนูที่หมูอ้วนมักเป็นผัดกะเพราเด้อพี่น้องจะเป็นกะเพราปลาหมึกอาเจนนะครับพี่น้องถาดยักษ์เลยไข่ดาว5 ใบ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน อันจะเที่ยวแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้านี่แหละพี่น้องเขาสั่งเขาเสียงรวบยอดที่เดียวเลย ผัดเองแซ่บแซ่บพี่น้องอ่ะ อร่อยมาก พี่น้อง ของมักหมูอ้วน
แรงวัน
แซ่บแห้ง แค่ ปลาหมึกอาเจนเมื่อเช้าแบบตัวสดมาก ไปตลาดแต่เสาๆพี่น้อง
ยินเสียงลมปะ
อะไรนี่เสียงลมบ่พี่น้อง
ลมหนาวพัดวีวี อยู่เขื่อน กินข้าวริมเขื่อนมีความสุขได้
ผมว่าได้กินอาหารที่ตัวเองชอบก็จะมีความสุขก็อร่อยฮะ
ทำมากินอยู่แบบริมเขื่อนด้วย เหมือนไปกินภัตตาคารในอาหารตามสั่งเนี่ย
เป็นแฟนกันก็ต้อง ทำอะไรที่แฟนชอบบ้าง ไม่ใช่ว่าทำแต่ตัวเองชอบนะ
ขอบคุณ FC มากๆนะจ๊ะ ที่ช่วยตักเตือนสติคนแถวนี้ ไม่เป็นไร เขาพากินอะไรก็กินอย่างนั้นละจ้า
ก็วันนี้ทำอาหารที่ตัวเองชอบให้กินแล้วไง แซ่บจาก ทำไมเป็นคนทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้ เมื่อเช้านี่ไปตลาดเช้าพี่น้อง ไกลนะกี่กิโลนะจากบ้านเราไป ประมาณ จากบ้านเราไปสามย่าน
หลายโลอยู่
ไปซื้อเนื้อไม่เห็ดหม่ำให้ลูกค้าพี่น้อง <laughs> ก็เลยเห็นปลาหมึก อยากกินกะเพราถาดมาท่านมา
ไส้กรอกยังสั่งได้อยู่ด้วยจ้า กิน1 กิโล290 บาทส่งฟรีจ้า
พอทำกับข้าวให้ถูกใจทำเป็นขายของใหญ่
หม่ำเนื้อก็มีด้วยจ้า โลจักบาทนะ
550
กิโลละ550แซ่
ส่งฟรี
บแซ่บ
ส่งฟรี
ส่งฟรีเหมือนกันจ้ะ
ส่งฟรีพี่น้อง
หม่ำเนื้อก็มี อนาคตจะ มีอะไรด้วยนะ อนาคตจะมีไส้อั่ว กำลังพัฒนาสูตรอยู่
ขาคนนั้นหมูเจ้า
เพราะว่าสูตรเราต้อง เทสเอง
กินเองหลายๆรอบ
ต้องกินเองหลายๆรอบ บางที เผ็ดไป เครื่องน้อยไปก็ไม่ได้ ต้องลงตัว
ไส้กรอกตั้งแต่ทำมา มีแต่คำชมจากลูกค้ากราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ที่มีแต่คำชมไส้กรอกอร่อยมาก แต่มี ตั้งแต่ขายมาแล้วมีคนเดียวที่ติเรานะแต่ก็ไม่เป็นไรติเพื่อก่อ
อาจจะเป็นรสชาติแบบนึงเขาก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรเนี่ย
ไม่ได้ต่อว่า
เขาก็ว่า
แต่ว่าติเพื่อก่อเฉยๆไง บอกว่าไส้กรอก
ดีแล้วเราจะได้ปรับปรุง
เพิ่นบอกว่า ไส้กรอกไม่มีรสชาติเลย มันจะเปรี้ยวอะไรนะ ป๋า ไปเลยดูไข่ดาว
คนเราจะกินรสชาติเหมือนกันทุกคนเป็นไปไม่ได้
แต่เราก็ทำรสชาติกลางๆนะแบบอีสานบ้านเฮาเลยดิ บางเจ้าที่เขา บอกว่าใส่แต่หมูล้วนใช่ไหม ไม่ใส่ข้าว เวลาอ่านมันก็สิแข็งเลย แข็งเนื้อจะแข็งข้างในอ่ะ เพราะแล้วมันจะไม่นุ่มไม่เหนียวไม่หนึบ เหมือนสูตรของเรา ก็ ต่างคนต่างจิตต่างใจนะ
ไม่หรอก
เออ คนเราชอบเหมือนกันไม่ได้
ยอมรับคำติชมทุกอย่างจ้า รับได้หมดทุกอย่าง
ก็ทำได้
ปิ้งปลาอย่างปลาเขา ที่ประจำเขามั้ง สงสัยเขาซื้อไว้
มันที่สาธารณะใครก็มาทำได้เนาะ อย่างเราก็มาทำได้ตรงนี้
ไม่ทำหน้าเหมือนไม่พอใจเนาะ
ก็ตัวเองมาทีหลังเขาเนาะ
สงสัยซื้อไว้
มาทีหลังเรา
จ้า
สิ
ฉันก็ยังไม่ไปไหนหรอก แต่ก็นั่งอยู่นี่แหละ
แกล้งเขาเหรอ
อืม
คนไหน เขามา สงสัยเป็นที่ที่เขาแอบ
เขาซื้อไว้
เขาแอบย่างปลาเมื่อก่อนนะ ก่อนหน้าเนี่ยแต่เรามาจอดแทนที่เขามานั่งตรงนี้เขาทำหน้าไม่พอใจใช่ กับที่สาธารณะพี่น้อง
น่าไปว่าเขา เราต้องไม่ว่าใคร
เรามาก่อนเนี่ย
โอ้ อิ่มได้เนี่ย
อิ่มได้อยู่
ใส่กระบาลเบิกบด
เต็มถาดอันเนี้ยเนอะ
อืม เก็บผักเก็บใหม่ ลากันบ่ล่ะ
ยังไม่ถึงดีอ่ะ
อืม
อร่อยมาก
อืม
ถูกใจหมูอ้วน
ตายแหละ
ฮะ
ตายแหละ
อร่อยมากครับผู้ชม อิ่ม เก็บไว้กิน ใส่จานไว้กินตอน เย็นๆ <laughs> บ่ายๆ <coughs> จะมาหยิบเด้ออิ่มเด้อก็พ่ออิ่มเด้อเอาไปกิน
ก็อิ่มไง
เอามานี่พี่อันพี่น้องสิมาแซ่บๆนัวๆซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บหมูอ้วนมากหลายเมนูกะเพรา นะครับ อันกราบขอบพระคุณหลายๆครับทุกการติดตามทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกการรับชมพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีให้สุขสุขคนเด้อวันนี้ไปแล้วครับ พี่น้องสวัสดีครับ
ดีจ้า